ครับนี่คือคุณก้านบอนไซนะคะ ผู้ที่ขับรถพาเรามาเที่ยวมีนาคาเฟ่ วันนี้เป็นวันเด็กแห่งชาติ แต่ มีนาคาเฟ่คนจะเงียบเลย เพราะเนื่องจากเขาไปเที่ยววันเด็กกัน เสียงดังนะข้างบนน่ะ ตรงเนี้ยตอนนี้ร้อนนะคะ ส่วนใหญ่คนที่มาก็จะมีแต่ผู้ใหญ่ เรามาถึงปุ๊บเราก็จะมาสั่งอาหาร นี่ค่ะบรรยากาศ ก็จะมีนี่นะคะป๊อป ไก่ป๊อปไม่ใช่ป๊อปคอร์นพูดผิด อันนี้เป็นนักเก็ต ไก่ เฟรนช์ฟรายส์ กรอบมาก แล้วก็จะมีกาแฟ มีแว่นตาของไพบูลย์ พิซซ่าเบคอนกรอบของน้องโบนัส พาน้องโบนัสมาเที่ยววันเด็ก ซึ่งวันนี้เด็กๆไม่มามีนาเลย เขาไปเที่ยวที่ อบต.แล้วก็เทศบาลกัน เราก็เลยมาเที่ยวที่นี่ บรรยากาศโดยรอบ อันนี้คือมีนาคาเฟ่เมืองกาญจนบุรีค่ะ เรามาเป็นครั้งที่น่าจะครั้งที่สี่ที่ห้าแล้ว นะคะ ถ้าเป็นเวลาที่เป็นอ่าหน้าฝนก็จะมีทุ่งข้าวเขียวขจี เขาก็จะติดอยู่กับวัด ถ้ำเสือนะคะ วัดถ้ำเสือที่เมืองกาญ จริงๆแล้วบรรยากาศก็จะสวยมาก คนเขาจะชอบมาถ่ายภาพ เป็นจุดเช็คอินค่ะ จุดเช็คอิน ใครสนใจก็ มาเที่ยวได้นะคะ อยู่เมืองอ่าเมืองกาญจนบุรี อำเภอท่าม่วงค่ะ วันนี้รีวิวแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ